กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณแม่วิภามากๆนะครับกับ
ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่วิภามากๆนะคะ
ที่
ที่มาเติมความหวานนะคะ แล้วก็ความสดชื่นนะคะ ให้กับพี่ใบบัวนะคะ แล้วก็พี่เหยินนะคะ อ้อยนะคะ มัดใหญ่ๆโตๆเลยนะคะพ่อควานจัดให้พี่ใบบัวนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะทรัพย์ที่คุณแม่ได้สละเข้ามาช่วยเหลือพวกเราชาวช้างตกงานนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวช้างเนาะให้ได้รับประทานนะคะ อ้อยนะคะ อ้อยหวานๆกรอบๆนะคะไอ้คือ นี่ฮอนั่นเอง พี่ดงก่อน นะคะ
นี่นะ
โอเค เดี๋ยวให้พ่อควานนะคะทำการป้อนนะคะ ความหวานความสดชื่นเนาะอากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็ให้พี่ใบบัวได้สดชื่นนะคะ คุณแม่ท่านแวะเข้ามาเติมความหวานให้นะคะเนาะ
ขอบคุณสวยๆเร็วขอบคุณคุณแม่เร็ว
อ้อยนะคะ จากคุณแม่วิภาต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสวยๆลูก
ขอใส่บัวด้วยขอใส่บัวด้วย ขอใส่บัวด้วยสวยๆ
นี่
ใส่บัวกัน
สวยบัว นี่นะคะ
โอเค
ก็ต่อไปนะคะ เป็นของพี่เหยินพี่เหยินมองมาแล้วนะคะ ก็พี่บัวโอ้โหเสียงเคี้ยวดังมากๆเลยนะคะ โอ้อร่อยไหมลูกนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ ที่ได้สละนะคะกำลังทรัพย์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ พวกเรานะคะชาวช้างตกงานนะคะ
ครับ สวัสดีปีใหม่จีนครับคุณแม่
สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะพ่อควานบอกนะคะ คุณแม่ค่ะ
ครับ ความสุขความเจริญครับความสุขใจอะไรความใจเลย
นี่พี่เหยินเสียงดังๆขอบคุณคุณแม่ก่อน นี่ดังๆลูกดังๆดัง นี่นะคะ นี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้สองสาวนะคะ มีความนี่ขอบคุณนะคะสองสาวนะคะ
มากครับคุณแม่
วันนี้มาเติมน้ำตาลนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ให้มีชีวิตชีวาขึ้นเนาะหลังจากที่อากาศร้อนๆวันนี้อากาศดีมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะหญ้าของพี่ใบบัวนะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ วันที่คุณแม่มาวันนั้นเนาะยังไม่ได้เขียวชอุ่มขนาดนี้เลยนะคะ คุณแม่จ๋าตอนนี้นะคะ เริ่มสวยแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่คะนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ เข้ามากดติดตามนะคะ ช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ มาเติมคะแนนนะคะ เป็นคะแนนนะคะ ในการต่อสู้นะคะ เพื่อให้เขาได้มีอาหารได้ทานในแต่ละวันนะคะ นะคะ ในช่องของเรานะคะ มีผลไม้ออนไลน์ด้วยนะคะ จัดจำหน่ายวันละ 40 ตะกร้านะคะ ให้สองสาวได้ทานเชือกละ 20 ตะกร้านะคะ เพื่อจะนำคะแนนทุนตรงนี้นะคะ ไปต่อยอดนะคะ เป็นอาหารนะคะ เป็นคะแนนค่าน้ำคะแนนค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารในแต่ละวันของเขาเนาะ นี่นะคะ นี่ตอนนี้พี่ใบบัวกับพี่เหยินนะคะ กำลัง เอาความหวานความสดชื่นนะคะ เข้าสู่ร่างกาย ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่วิภามากๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ แวะเข้ามาให้กำลังใจมาร่วมคอมเมนต์มาร่วมกดติดตามนะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราเนาะให้มีคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ เข้ามารับชมกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ